สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีวันจันทร์ วันจันทร์อีกแล้ว วนมาวันจันทร์อีกแล้ว เมื่อวานวันอาทิตย์วันนี้วันจันทร์เนาะ ก็คือเหมือนเดิมอีกแล้ว พามากินไอ้นี่ ผลไม้จ้ะ ยิ่งกินยิ่งผอมค่ะ ผลไม้ ผลไม้บ้านเรา ผลไม้ไทย เลิศที่สุดแล้ว อะไรนะ แก้วมังกร แอปเปิ้ล แล้วก็ ฝรั่ง <laughs> เป็นอัลไซเมอร์ ฝรั่งนะคะ ฝรั่งกิมจูเนาะ ฝรั่งกิมจู กรอบอร่อยมาก กินค่ะ กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน อันนี้จริงๆนะ ว่า ผลไม้ที่ปุ้ยกินอันเนี้ย มันเป็นผลไม้ที่ไม่หวานมาก มีประโยชน์ค่ะ ถ้าอยากลดน้ำหนักต้องกินนะ อันนี้คือตอน เดี๋ยวนะ กี่โมงเนี่ย 11 โมงแล้วค่ะ อันนี้คืออาหารเช้าปุ้ย บวกกลางวันไปเลยมั้ง บวกกลางวันไปพร้อมเลย แล้วก็ มีอันนี้ด้วย น้ำมะพร้าวน้ำหอม 100% เลยนะ อันนี้คือแบบว่า ซื้อมาหน้าหมู่บ้าน ป้า รู้จักแกอยู่ แกขายมะพร้าวน้ำหอม ปุ้ยซื้อแบบที่แบบว่าเขาอะ เฉาะแล้วอะ เฉาะแล้วก็เอาน้ำใส่ถุงแล้วก็ ควักเอาเนื้อข้างในมันออกเรียบร้อยแล้วเนาะ เขาก็ใส่ถุงมา คือมันจะได้ เราจะได้ไม่ต้องมาเฉาะเอง เพราะว่าเฉาะไม่เป็น เฉาะไม่เก่ง มันแบบยุ่งยาก อันนี้คือแบบกินได้เลย อันนี้ก็ดีกินได้นะคะ ไม่อ้วนด้วย มันเป็นแบบ ธรรมชาติอะ ของจากธรรมชาติ อร่อย แล้วก็กินเนื้อมัน ขออนุญาตใช้มือแล้วนะ กินเนื้อมันดูเนื้อมันสิ ตื่นเต้น บ้านเราก็ดีงี้เนาะ เนาะ อร่อยค่ะ แช่เย็นไว้ เท่านี้ล่ะ ก็ ฝรั่งกิมจูจ้า ซึมๆ ก็ แก้วมังกรจ้า อยู่ที่เนี่ย ช่วงอยู่ไทยปุ้ยจะกิน ผลไม้แบบนี้ให้เต็มที่ ถ้าเกิดได้กลับไปทำงานแล้ว หายากมากแบบนี้ มันมีอ่ะแต่มันก็แพงอ่ะ ก็คือไม่กล้าซื้อกินอ่ะบ่อยๆ อร่อยค่ะ โอเคค่ะ ก็ ไม่มีอะไรแล้ว ก็คือ กินมาเหอะแบบนี้ ยิ่งกินก็ยิ่งผอม กินวนไปกินเยอะเท่าไหร่ก็ได้ อันนี้คือปุ้ยกินแบบเยอะมากเลยนะ แน่นอนแต่ปุ้ยก็ออกกำลังกายด้วย แต่ว่าก็แค่10นาทีเองไม่เยอะค่ะ โอเค ไม่อยากให้คลิปมันนาน ก็ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe หรือติดตามให้ด้วยนะคะ กดติดตาม ข้างล่าง น่าจะด้านนี้ กดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ไม่รู้ว่าดูกันครบ1นาทีหรือเปล่า ขอให้ดูเกิน1นาทีหน่อยนะคะ <laughs> โอเค ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ